ซื้อสดไม่เก็บ VAT ส่งฟรีชลบุรีนะครับส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยนะครับซื้อสดไม่เก็บ VAT นะครับกับตัวนี้นะ Honda City นะครับก็ลูกค้าซื้อสดแล้วก็ ขอโปรคนละครึ่งเปลี่ยนเบาะด้วยเราก็เปลี่ยนเบาะไปให้นะครับนะครับโปรคนละครึ่ง นะครับรถสวยตามตามท้องเรื่อง อุปกรณ์ครบหมดทุกอย่าง นี่ครับ ใครที่อยากได้แบบนี้ก็ส่งฟรีทั่วไทยนะแล้วก็ warranty ให้สองปีนะครับซ่อมฟรีให้สองปีสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการนะครับ นะซ่อมฟรีให้สองปีสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการนะครับ ฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่แล้วไม่ต้องกลับมาหาผมที่กรุงเทพมหานครนะครับแต่ว่าต้องดูห้องเครื่องนะครับแต่ว่าต้องสมัครสมาชิกแฟนเพจนะนะครับก็นะครับเดี๋ยวพาเราพาขึ้นไปเลยกับ เอฟ ซี ชลบุรีนะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะครับออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้องปะ นี่ครับส่งฟรีชลบุรีกำลังขึ้นสไลด์สไลด์แล้วนะครับ กล้องถอยใช้ได้เนาะ นะครับส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยจะซื้อสดไม่เก็บ VAT นะครับใครที่สนใจแบบนี้นะครับติดตามได้นะครับ นะครับเราจำหน่ายรถยนต์กว่าร้อยคันนะครับมีเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะครับแล้วก็กระบงกระบะมีให้ครบหมดถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ส่งส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยเราส่งให้หมดถ้าเกิดจะมาที่ร้านนะครับร้านพิกัดร้านเรานะครับตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์ห้าสิบหกติดกับ บี ที เอส ศรีอุดมทางออกสามนะครับติดกับ บี ที เอส ศรีอุดมทางออกสามนะครับนี่ครับ นะครับใกล้ๆวัดศรีเอี่ยมนะครับป้ายร้านชัดเจนนะ นะครับรูปโลโก้ผมเรื่องรถไว้ใจพี่เสือศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ตัวนะครับใครสนใจติดตามได้อย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งไปออกรถมือสองกับใครถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ